You, you, you.
สวัสดีค่ะ สวัสดีสุขุสุขคนเนาะเนาะ
Sawadika.
พยานิก where we are today?
In Italy.
We in Italy.
We are here.
<laughs>
But you can see that we are in Italy, darling.
มื้อนี้มาอ่า อ่ามากำลังมาถึงอิตาลีกันเนาะค่ะเพราะว่ากลับมาอิตาลีเพราะว่าย่าสิออกจากโรงพยาบาลมื้ออื่นเนาะค่ะเนาะก็เลยแปดชั่วโมงพี่น้องมื้อนี้รถติดแฮงแปดชั่วโมงปกติหกชั่วโมงกว่าๆก็ฮอดแล้วเนาะค่ะมื้อนี้แปดชั่วโมงรถติดคักติดแน่เนาะค่ะ อันเหนื่อยอันมาฮอดกินส้มก่อนเลยอันเหนื่อยพ่อปู่ <laughs> พ่อปู่บ่ได้เฮ็ดกับข้าวทาเนาะค่ะมื้อนี้พ่อปู่มีอ่าออกไปกินข้าวนอกบ้านกับหมู่เนาะค่ะเนาะหมู่อันนั้นหมู่หมู่ชวนไปกินข้าวเย็นอยู่นอกบ้านเนาะแต่ว่าพ่อพ่อปู่เตรียมอิหยังไว้ให้สลัดกับอิหยังสเต็กน่ะให้เราเฮ็ดเองเนาะค่ะเนาะเพิ่นเตรียมออกมาไว้ให้มื้ออื่นเช้าแม่ย่าสิมาเนาะค่ะหมู่เราก็เลยต้องมาแบบ <laughs> ด่วนกะทันหันเนาะค่ะพี่น้อง เตรียมมื้อเช้าย่าเขาสิมาส่งย่าเบิ่งไปเบิ่งว่าอั่นพ่อปู่เตรียมหยังไว้ให้เฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะเนาะไปหาพี่น้องอิหยังเนาะนี่สลัด เตรียมสลัดไว้ให้เดี๋ยวอันก็จะเฮ็ดสลัดเนาะค่ะเนาะกับอิหยังนี่อ๋อสเต็กอ่า สเต็กอิหยังอ่ะเขาเอิ้นอ่า ตับตับบ่ตับนี่อิหยังเดี๋ยวอันสิจัดการก่อนหิวข้าวละอ่านี่ปปูใส่น้ำมันมาให้อีกต่างหากพี่น้องกำลังมาฮอดกันเนาะค่ะเหนื่อยเหนื่อยเตรียมรถไว้ให้ย่านำนี่มื้ออื่นรถเขาสิมาส่งย่าเนาะรถโรงพยาบาลเพราะฉะนั้นยังหนาวอยู่เนาะค่ะอิตาลีเนาะอันนี้ <laughs> ปู่เตรียมมานานไว้นะพี่น้อง ปู่เตรียมยาย้อมผมไว้ให้ย่านำเนี่ยสงสัยย่าสั่งไว้ละเดี๋ยวต้องย้อมผมให้ย่าแล้วมื้ออื่นคันย่าออกมาจากโรงพยาบาลเนาะค่ะเนาะ <laughs> Your father is also here for the hair color for your mom.
Mm.
<laughs> It's ready. <laughs>
Ah, because yeah, he wanted that you do.
อ่า อ๋อ มื้อนั้นต้องย้อมผมให้ย่าเนาะค่ะเนาะก็เลยซื้อมาไว้ให้ ปู่ซื้อมาไว้ให้สอง <laughs> สองสีเลยบ่แน่ใจว่าย่าสิมักสีหยังเนาะค่ะ ไปอันสิพาไปเฮ็ดกับข้าวปู่อยู่บ้านผู้เดียวเนาะค่ะเนาะอันเนี่ยประมาณทำนองนี้แต่ว่ามื้อนี้ปู่ออกไปกินข้าวนอกบ้านกับหมู่เฮ็ดกับข้าวกันดีกว่าพี่น้องอันสิเฮ็ดสลัดเนาะค่ะ เป็นติล่ะ ปู่ก็ดีดีพี่น้องเอ้ยเตรียมอิหยังไว้ให้เรียบร้อย บอกว่าอ่า บอกว่าบ่ต้องเตรียมอิหยังดอกเดี๋ยวมื้อ เดี๋ยวมื้อสิจอดรถซื้อพิซซ่ามาอบกัน พิซซ่าสำเร็จรูปมาอบกันเอาแบบง่ายๆ ปู่ยังเตรียมไว้ให้อยู่ ปู่ยัน บ่อยากให้ลูก ยุ่งยากเนาะค่ะเนาะ นี่ พ่อปู่แม่ย่าอิตาลีดีดีเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเป็นลูกสะใภ้ อิตาลีแล้วสิรู้ว่าพ่อปู่กับแม่ย่านี่ดีดีดีคักดีแน่ เงี้ยว มาฮอดเหนื่อยๆกะหิวเนาะค่ะพี่น้อง เตรียมกับข้าวต่อเลยต่อเลย ข้าวเฮ็ดข้าวกินพี่น้อง เพิ่นน่ะเตรียมฮอดถ้วยสลัดไว้ให้เฮา โอ้ยพ่อปู่เนาะ ย้านเฮา ย้านเฮาอั่น ย้านเฮาบ่รู้ต้องใส่หยังใส่หยังแหน่ เลาสิเป็นจั่งซี้เนาะค่ะพ่อปู่เลาสิ มักเป็นห่วงเนาะ เอ้ยมันร้อนแรงโพด เฮ็ดพร้อมกันบ่ได้อันนี้ เฮ็ดสลัดพี่น้องเฮ็ดสลัด มาหล่นออกหมดแล้ว เขียงน้อยมาเฮ็ด อันนั้นเปิดไฟเร็วโพดเนาะเดี๋ยว มันปิดก่อนแป๊บนึง ขออนุญาตเฮ็ดสลัดก่อนเนาะค่ะแป๊บนึงเนาะเราจึงค่อย อืมทอดนี่ สิบอกเด้อค่ะพี่น้อง อ่า พวกผักผลผลไม้อยู่อิตาลีแม่อันว่าแซ่บแซ่บรสชาติ รสชาติมันนี่สิต่างกันเนาะ อันบ่รู้เวลา อันมาอิตาลียามใดอันมักกินผักผลไม้มันรสชาติแซ่บแซ่บ มักเนาะค่ะ คือสลัดอันเดียวกันเราซื้ออยู่ประเทศสวิส กับเราซื้ออยู่อิตาลีอยู่อิตาลีสิแซ่บกว่าเด้อค่ะพี่น้อง ผักผักเดียวกันเนี่ย คือมะเขืออ่าแต่มะเขือเทศก็สิเออหม้อง แต่อันกินอยู่สวิสก็สิแซ่บคือกันแซ่บอยู่กัน อันก็บ่รู้ว่าเป็นเพราะหยังก็บ่รู้ มาสวิตเนี่ยเอ้ยมาอิตาลียามใดเจริญอาหารยามนั้นพี่น้อง มักเนาะกับข้าวอิตาลีแล้วแต่คนมักเนาะค่ะเนาะ <laughs> ให้สลัด ให้สลัด สลัดก่อน โอ้ยปูปูก็เอาสลัด ให้หลายโพด ย่านลูกไส้กับลูกไผ่บ่อิ่ม นี่แหละหั่นผัก เฮ็ดแบบง่ายๆเนาะค่ะพี่น้อง สลัดก็บ่ได้ใส่หยังหลายใส่แต่เกลือ กับน้ำส้มแล้วก็ olive oil แล้วก็แล้ว ป๊าดเบิ่งติล่ะพ่อปู่เพิ่นเอา มามาให้หลายหนึ่ง เห็นว่าเรากินผักสลัดดีเนาะ เราก็สิมัก Hungry บ่พ่อใหญ่นิก ท่าก่อนเด้อพ่อใหญ่นิกแป๊บหนึ่งเมียเฮ็ดกับข้าวก่อน Not be long อืมพี่น้อง ปู่เตรียมเขียงน้อยไว้ให้หั่นมันก็ก็ ออกหมดล่ะ เป็นหยังเก็บใส่เก็บใส่ อืมอ่า อ่า อ่า อืม นั่นดิล่ะ เต็มค่ะ หลายหนึ่งพี่น้อง เอ้ย
Very nice.
Very small this thing.
Mm.
อ่ะ อืม
But he was nice. It was nice to him to prepare.
อ่า เขือเทศ กำลังจะจอดรถเข้ามาฮอดเรือนแล้วพี่น้องมาฮอดก็ หาแนวกินก่อนเลย หิวข้าว เขือเทศใหญ่เนาะค่ะนี่ อืม มันอันนั้นโพดติ จานถ้วยสลัดมันน้อยโพดพ่อปู่ เตรียมถ้วยสลัดไว้ให้หน่อยค่ะ อืม แล้วก็หั่นหอมใส่เนาะ อืม ปกติก็บ่ค่อยมีคนใส่หอมหัวใหญ่แบบนี้เนาะค่ะ แต่ว่า ปู่เลาเอาไว้ให้อันก็ใส่หมดนั่นแหละ ใส่หมดซุอย่างแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แมว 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 อ้าว โอเค เปิดเตากันไหม นี่เด้อ อันเฮ็ดสลัดแบบง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ vinegar vinegar แล้วก็ olive oil เนาะพ่อปู่เอาเกลือไว้ใส่ เกลือ ให้พี่น้องอันก็สิใส่เกลือลงไป เกลือแล้วก็น้ำส้มแอปเปิลเนาะค่ะเนาะ นี่ แล้วแต่ไผมักสลัดสูตรนี้อันมากมักพี่น้อง แล้วก็น้ำมัน olive oil นี่ เสร็จเรียบร้อยพี่น้องเอ๋ยใส่เกลืออีกก้อนน้อยๆ ซ้ำนั่นแหละ แล้วก็คนเข้ากันพี่น้อง คนๆเข้ากัน เดี๋ยวขออนุญาต <laughs> พอปูเอาถ้วย พอปูเอาอันนั้นถ้วยสลัด จานสลัดหน่อยพุ่นเนาะ แล้วก็ต้องคนค่อยๆเอา มันสิเหี่ยหมดพี่น้อง นี่เป็นสลัด โอ้ยเหี่ย ใส่เก็บใส่เสียดาย ที่อันมักที่สุดเนาะบ่ต้องใส่หยังหลายเนาะค่ะพี่น้อง ใส่แต่น้ำมัน olive oil เกลือแล้วก็ น้ำส้ม อ่า น้ำส้มของแอปเปิลเนาะค่ะเนาะ ที่เฮ็ดจากแอปเปิลเนาะค่ะ ส่ำนั้นก็แซ่บแล้วพี่น้อง อืม หล่นออกหมดละ อืม เฮ้ยแซ่บคักพี่น้องเอ้ย สลัดสีนี่มันสิขมขม ขมขมแน่นอนนิดนึงเนาะค่ะเนาะ อุ้ยอุ้ยน้ำมันผงพี่น้อง น้ำมันผงใส่ข่อยเฮ้ย น้ำมันผีบานยังไงสิผงใส่คนเนาะแบบนี้ สงสัยน้ำสลัดถือบางนึงอ่ะ มันห่อนมันก็เลยผง อืม อืม อันว่าต้องใส่น้ำส้มอีกนิดนึง ขาดน้ำส้มนิดหน่อยเนาะค่ะ เดี๋ยวเอาอันนี้ลงก่อนพี่น้อง เตรียมไว้ให้เรียบร้อยเด้อพ่อปู่ อันนี้แซ่บๆอ่ะมันจะเป็นคล้ายๆกับอ่า ตับหมูเนาะค่ะอันว่า ตับหมูเนาะ ปูแล้วเตรียมไว้ให้ ตับหมูแล้วก็อันมักเรียบร้อยแล้วก็ ใส่แป้งทอดแป้งหยังเรียบร้อยนะคะ อืม ของแซ่บของแซ่บ เป็นสะใภ้อิตาลีต้องกินให้เก่งเลยค่ะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าคนอิตาลีเรื่องกินเป็นเรื่องใหญ่เนาะค่ะเนาะ ครอบครัวอิตาลีคือ อาหารการกินเป็นเรื่องใหญ่ของเขาเนาะค่ะ อันขออนุญาตคน อ๋อตอนต้องใส่น้ำส้มลงอีกนิดหน่อยเพราะว่ามันมันส้มบ่พอ อันมักส้มๆเนาะแซ่บดี อ่า อืม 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 ครับ แซ่บเด้อค่ะพี่น้องโอ้ย อืมขึ้นเร็วค่ะ ใหม่ค่อยๆน้ำมันแห้งค่ะพี่น้อง เอ้ยน้ำมันแห้ง ไฟมันแห้งมันใหม่ ไฟมันแห้งนะองค์หนึ่งค่ะ We eat soon นะ darling. Your wife hungry.
And me too.
เบิ่งไก่ คันเฮาบ่พอกินก็ขนมปังต่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
Very good, huh?
Thank you, thank you.
Always when you dry down, huh?
Yeah. Actually, I have to put that.
Ah, the sweets over here, huh?
Oh, you don't do not think you will broken my phone everything.
Why?
I mean because you want that too. Father also uh, take strawberry. I think he will make ice cream for you tonight.
Really?
ปูอยู่บ้านคนเดียวกะสิอันเนาอันนั้นคนเฒ่าเนาะค่ะพี่น้องบ่ปู่เลาก็สิบ่ค่อยมีเวลาอั่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ปานใด เวลาอันมาแต่ละเทื่ออันก็ต้องมาทำความสะอาดให้ปู่เนาะ ทำความสะอาดให้เลา เดี๋ยวเดี๋ยว อันทยอยเอาขึ้นก่อนพี่น้อง อันไปเมื่อรอบรอบแล้วแม่พี่น้องเอ้ย พอดีเวลาอันสิเมื่อแต่ละเทื่ออันต้องต้องไปขอซื้อ ซื้ออิหยังก็ซื้อของกินในมิโกก่อนนะคะมิโกอยู่นี่แหละอยู่ใกล้ๆบ้านย่านี่แหละ เวลาเดินทางน่ะ หกเจ็ดชั่วโมงแม่นบ่บางเทื่ออันก็สิหิวอันเลยมักซื้อของกินใส่รถไปนำเนาะค่ะเนาะแบบที่เขาที่เขาเฮ็ดเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะแล้วก็อันสิ รอบแล้วอันเอาอันนั้นช้อนเรือนย่าไปพี่น้อง ช้อนอันนี้ อันบ่ได้คิดว่ามันเป็นช้อนอิหยังดอก อันเอาไปตักของกินอันน่ะ มันเป็น olive แม่นบ่ อันว่าเออตัก olive กำลังพอดีกินในรถเนาะค่ะ มันเป็นช้อนอันนั้นพี่น้องช้อนของอ่า อิหยังก็เขาเอิ้นโรเล็กโรเล็ก อันนั้นเอาไปฮอดเรือน อ่า อ่า แฟนว่า ดาริ่งเธอเอามาหยังนี่ ช้อนแม่หวงที่สุดเลยได้นี่ช้อนช้อนของย่าหวงที่สุดของโรเล็ก อันก็บ่รู้ว่ามันจักบาทดอก แต่ว่าเขา อ่า เขาซื้อไว้เป็นชุดเป็นชุดเนาะ แล้วก็สิมี อ่า เบอร์เรียงเรียบร้อยเนาะ เนี่ยอันแม่ฉันหวงที่สุดเลยนะนี่ เอาบ่อันว่าสิ <laughs> นี่ลบมาก็เลยเอาช้อนมาส่งย่านำเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ได้บอกเลาดอกว่าเราเอาไปเนาะ เพราะว่าตอนเราสิไปเมือน่ะเราฟ้าวแม่นบ่ค่ะพี่น้อง ของโรเล็ก อ่า ผลิตอยู่ อยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนาะค่ะนี่ มาส่งย่า แล้วใกล้แล้วใกล้ใกล้แล้ว เริ่มสุกแล้วพี่น้อง สิได้กินแล้ว สิได้กินแล้ว นี่ นี่ค่ะ ก็สิกินกับสลัดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คันบ่พอกับขนมปังพร้อมเนาะค่ะเนาะ กินกินนำกันไปขนมปังสลัดแล้วก็ ทอดอันนี้แหละที่ปู่เตรียมไว้ให้เนาะ เอาเดี๋ยวจังใดก็สิไปกินกันก่อนพี่น้องเอ้ยกับสลัดเด้อ นี่สลัดแซ่บๆนะคะ เดี๋ยวต้องเตรียมเมียนโต๊ะเมียนหยัง เอาจังใดจังค่อยพ้อกันวิดีโอหน้าเด้อค่ะพี่น้องพ้อกันวิดีโอหน้าค่ะ รักษาสุขภาพค่ะ บ๊ายบาย